แมท ภีรนีย์รีวิว 25 วันแรกหลังเป็นคุณแม่ น้องภีรันทร์ทำสถิติใหม่จนมามี้ต้องอ้อนวอน เข้าสู่เกือบเดือนแรกของการเป็นคุณแม่มือใหม่ของแมท ภีรนีย์ เผยความในใจหลังเลี้ยงน้องภีรันทร์มาครบ 25 วัน งานนี้มีสถิติใหม่จนคุณแม่นั้นต้องออกปากขอร้องลูกชายกลางไอจี ด้านสามีเฟรม ภีมเดชนั้นคอมเมนต์ให้กำลังใจสุดซึ้ง ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวที่ทั้งท้าทายและมีความสุขสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่ล่าสุดนั้นออกมาโพสต์ความน่ารักของลูกชายสุดที่รักน้องภีรันทร์ พร้อมรีวิวชีวิตการเป็นคุณแม่ในช่วง 25 วันแรกที่ผ่านมา ซึ่งไฮไลท์สำคัญที่สุดก็อยู่ที่การพักผ่อนที่คุณแม่ทุกคนนั้นถวิลหา โดยสาวแมทระบุว่า 25 วันสำหรับการเป็นหม่ามี้ภีรันทร์ เมื่อคืนหม่ามี้ได้นอนยาวๆ 4 ชั่วโมงเต็มเป็นครั้งแรกในรอบกี่เดือนไม่ได้นับ แต่มันดีที่สุดเลยครับ คืนนี้ขออีกได้ไหม การที่ลูกน้อยนั้นยอมนอนยาวถึง 4 ชั่วโมงเต็ม ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของคุณแม่มือใหม่ จนสาวแมทนั้นถึงกับต้องอ้อนวอน ขอให้คืนต่อไปเป็นแบบนี้อีก ทำเอาเหล่าบรรดาคุณแม่ในโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เข้าใจในความรู้สึกกันอย่างล้นหลาม ทางด้านคุณพ่อเฟม ภีมเดชนั้นก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาเติมพลังให้ภรรยาด้วยคอมเมนต์ว่าคุณแม่เก่งที่สุด ยิ่งทำให้เห็นถึงความอบอุ่นของครอบครัวนี้ที่คอยดูแล support กันและกันอย่างดีในทุกช่วงเวลาจริงๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะคุณแม่แมท ยังไงส่งกำลังใจให้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ